เป็นนักแสดงหญิงที่ถูกจับคู่กับพระเอกที่เล่นด้วย แต่หนูเนี่ยเล่นกับใครเป็นคู่จิ้น
อ่า
หนูเล่นกับใครบ้าง
พี่นกฉัตรชัย
พี่นกฉัตรชัยก็เป็นคู่จิ้นสมัยก่อนเขาเรียกคู่ขวัญนะคะใครคะ
ก่อนคู่ขวัญ อ่า พี่ตัวสรัญยูบิลลี่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณสารัตซึ่งก็ไม่ได้จิ้นนะแต่ก็เล่นกันสองเรื่องไงเนี่ย
คุณสารัตเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ได้แต่งงานไม่ได้มีใครอะไรเงี้ย ผู้หญิงที่เขาจะเลือกเขาบอกหมิวเขาพูดคำเดียวเลย
ทำไมอ่ะ
หมิว
เพราะอะไรพี่ถามมา
เขาบอกว่าชอบผู้หญิงเซอร์เซอร์คือหมิวเนี่ยจะไม่เอาแบรนด์เนมและเป็นคนชิลมากนี่คือผู้หญิงในอุดมคติของเขาคนไหนที่หนูเล่นแล้วหนูรู้สึกเขินนะเขินคนนี้เขิน
เขินที่สุดเหรอ
เขินที่สุดเลย
จะบอกว่าไม่เคยเขินใครเลย
ทำไม
นั่นคือการแสดงทั้งนั้นนะไอ้เขินเนี่ย
ฮะ อะไรนะจ๊ะเคยเขินก้องสารัตเพราะว่า เดี๋ยวใจเย็นนะใจเย็นๆที่ฉันเขินเนี่ยเพราะว่าคนอื่นๆมันมาพูดใส่หูฉันว่าผู้ชายคนนี้เขาดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เป็นที่แบบทุกคนหันไปทุกคนเขินหมดและไอ้ฉันจะยืนแบบไม่รู้สึกอะไรเลยคนเดียว มันก็ใช่ที่ไหมยิ่งพอเล่นอายุมากๆก้องสารัตบอกว่าเวลาเล่นทุกวันนี้จะไม่เขินไม่มีความเขินเลยใดๆต่อให้จะบทแบบบท
อืม
love scene หรือบทอะไรเพราะ
อืม
ถามว่าทำไมก้องบอกว่ามองไม่เห็นมันใกล้มากสายตายาว
เออใช่เคยเล่นกับพี่ก้องมีอยู่เรื่องหนึ่งอะ
เขาบอกไม่เชื่อเขาบอกว่าไม่เชื่อไปถามไม่เชื่อไปถามไอ้หมิวมันดูสิก็บอก
เริ่มสายตายาว เวลา ใช่มีอยู่เรื่องหนึ่งต้องจ้องตากับพี่ก้องเงี้ยนี่คือหมิวมองไม่เห็นหน้าพี่นะ <laughs> ตอนเนี้ยหมิวรู้สึกว่าแบบว่าถ้าเราเกิดท้ามาเป็นยุคนี้นะบท love scene เราจะมันกว่าเมื่อสักสมัยก่อนมันกว่าเมื่อสักสมัยก่อน เพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยหลบเฉียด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 อยู่อย่างเงี้ยสมัยนี้มัน มันถึงเห็นตรงนี้ไม่มีหลบไม่มีเฉียดนะมันกำไรชีวิตนะพี่ <laughs>